เป็นเส้นเลือดตีบบ้านหมุนเวียนหัว ลิ้นแข็งน้ำลายไหลพูดไม่ชัด กิน KO หายเลยค่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากัน มีอาการเวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย ทาน KO แล้วหายไป
มือเท้าชา กล้ามเนื้ออ่อนแรง เดินไม่สะดวก เวียนหัวมึนหัว แล้วก็พูดไม่ชัด แนะนำทาน KO เลยครับ
ค่ะป้าหน่อยอายุ 58 ปีค่ะ
แล้วคุณป้าเป็นอะไรอยู่คะ
เป็นเส้นเลือดสมองตีบ
อ๋อ คุณป้าเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะ
เวียนหัวค่ะ ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด เดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
มันเดินแล้วมันเซ ก็เลยมาเจอใน TikTok
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นคุณป้าก็ได้ทาน KO ไปที่ลุกไม่ได้ ลุกได้
ค่ะ
แล้วก็อาการนี้หายไปเลย
หายค่ะ
สามารถไปตลาดได้
เข้าสวนได้ทำอะไรได้
แล้วอาการพูดไม่ชัดหายไหมคะ
หายเลย
อาการพูดไม่ชัดหายเลยแล้วมีอาการไหนบ้างที่คุณป้าคิดว่ามันหายไปเลยอะค่ะ
ค่ะค่ะ เวียนหัว
อาการเวียนหัวเป็นยังไงคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอาการเวียนหัวก็หายไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ป้าชื่อแต๋วเมฆหมอก อายุ 75 ปีค่ะ
ก่อนที่จะได้ทาน KO คุณป้ามีอาการอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ เวียนหัว
มีอาการเวียนหัว
จ้ะแล้วก็ชอบวูบบ่อยๆ บางทีเดินไม่ได้เลย แล้วก็เป็นโรคบ้านหมุนเนี่ยโอ้โหเวียนมากเลยอ่ะ
แล้วพอได้ทาน KO ไป
ก็รู้สึกดีขึ้นนะลูกไออาการบ้านหมุนไม่มีเลยไม่เป็นเลยอ่ะ
ไม่เวียนหัวแล้วนะคะ
จ้ะ
ตื่นขึ้นมาก็ไม่เวียนหัวนะคะ
ค่ะ
มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนเลยนะคะ อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุน ไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีลูก
วันนี้ค่ะเราก็ได้มาสัมภาษณ์คุณลุงนะคะ ที่มีสุขภาพเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองตีบ แล้วคุณลุงก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ลุงก็คือจะไปอาบน้ำพออาบน้ำแล้วปุ๊บมันจะปื๊ดมา มันจะมึนๆหัว พอออกมามันก็ปื๊ดมามันก็เป็นเลยลุงก็หัวฟาดลุงก็พับขาปื๊ดอ่อนไปพออ่อนไปปั๊บคุณลุงก็เดินไปได้แล้ว คือจะเดินไปได้อยู่3 เดือน
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาเจอเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ครับ
ค่ะ
ได้กิน KO ตัวนี้คือมือชามันจะหายไปลูกเขินเดินได้สบายไม่ต้องกลัวว่าเจ็บการเจ็บป่วยมันก็จะหายและเดินไปตลาดได้อะไรได้ซื้อของได้อะไรได้ตามสบายเลยครับ
ค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะที่มีปัญหาสุขภาพแบบคุณลุงนะคะ เป็นหลอดเลือดสมองตีบแตกตัน หรือว่ามีอาการบ้านหมุนเวียนหัว เดินโคลงเคลงหรือทรงตัวไม่อยู่ หรือว่ามือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงนะคะ ดูแลได้ด้วย KO กล่องนี้เลยนะคะ และสั่งซื้อค่ะ ได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ